สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลา สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงสีทองและอุณหภูมิสูงที่น่าสะพรึงกลัวทำให้อากาศโดยรอบบิดเบี้ยวในทันที แต่เปลวไฟคงอยู่เพียงครู่หนึ่งก่อนจะถูกดูดเข้าไปในร่างของหลานเซนโย ราวกับมหาสมุทรที่โอบล้อมแม่น้ำทุกสายและทั้งหมดก็หายไปทันใดนั้น เกล็ดเจ็ดสีก็เปลี่ยนเป็นสีแดงไฟแล้วกลับมาเป็นเกล็ดเจ็ดสีอีกครั้งราวกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่เคยเกิดขึ้นภูมิคุ้มกันต่อการโจมตีงั้นเหรอในที่สุดสีหน้าของฉีเทียนหลงก็เปลี่ยนไป ร่างที่แท้จริงของเทพเจ้ามังกรหลานเซียนโหยขณะนี้ได้รับการยกเว้นจากธาตุทั้งหกซึ่งเป็นธาตุทั้งหกที่เขาควบคุมได้ แน่นอนว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะมีภูมิคุ้มกันโดยสมบูรณ์มีเพียงเทพเจ้ามังกรที่แท้จริงเท่านั้นที่สามารถต้านทานคุณลักษณะทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์แต่ยังสามารถย่อยพลังธาตุส่วนใหญ่ได้อีกด้วยนอกจากนี้เขายังควบคุมตัวเองทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยสายฟ้าแห่งการทำลายล้างและพลังมังกรด้วยความแข็งแกร่งทางกายภาพของเขาสูงมากและการต้านทานธาตุต่างๆของเขานั้นน่ากลัวอย่างยิ่ง หลังจากที่สะบัดปีกมังกรที่เคยทิ้งเกล็ดบางส่วนไปแล้วเกล็ดหลากสีสันก็โผล่ออกมาจากใต้ผิวหนังอีกครั้งปกคลุมปีกมังกร กรงเล็บของมังกรล้มลงกับพื้นและไถร่องบนพื้นแต่ทุกคนก็เห็นว่าเขาไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆในการเผชิญหน้าเต็มรูปแบบครั้งนี้ทั้งสองฝ่ายถือว่าเท่าเทียมกันฉีเทียนหลงผู้ซึ่งพึ่งทนต่อขึ้นกระแทกเทพเจ้ามังกรไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักหลานเซียนโหยสูญเสียเกล็ดมังกรของเขาไปและมีรอยแตกบนชุดเกราะมังกรของเขา บนท้องฟ้ามีมังกรสีน้ำเงินเข้มตัวใหญ่บินวนและร่ายรำและมีรัศมีสีดำกระเพื่อมในอากาศมันทำให้อุณหภูมิในอากาศเพิ่มขึ้นและลดลงอย่างกระทันหันโดยต่อสู้กับธาตุไฟของฉีเทียนหลงนี่คือทักษะการไล่รำปีศาจสวรรค์ในรูปแบบที่แท้จริงของมังกรปีศาจน้ำแข็งแห่งอเวจี หลานเซียนหยูจ้องมองด้วยแสงสว่างในดวงตาของเขา ฉีเทนหลงถือดาบอยู่ในมือและธาตุไฟที่อยู่รอบตัวของเขายังคงระเบิดออกมา ความแตกต่างในระดับพลังยุทธทำให้ผลกระทบของการแยกธาตุที่มีต่อเขามีจำกัดจริงๆ ถ้าเป็นแบบตัวต่อตัว เขาคงจะโจมตีด้วยกำลังแล้ว แต่ในสถานการณ์แบบตัวต่อตัว เขาไม่ได้ดูถูกไปชิวเชียวในอากาศ ความสามารถในการควบคุมและพลังโจมตีของไปชิวเชียวนั้นละเอียดอ่อนและเธอสามารถระเบิดได้ทันทีฉีแทนหลงไม่คิดว่าไปชิวเชียวจะทำร้ายเขาได้ แต่เธออาจจะถ่วงเวลาเพียงพอให้กับหลานเซียนโหยเขาเพิ่งได้รับคลื่นกระแทกเทพเจ้ามังกร และรู้สึกไม่สบายใจแม้แต่เกาะมังกรของราชามังกรไฟของเขาก็ยังไม่สามารถป้องกันแรงกระแทกที่น่ากลัวได้ทั้งหมด ส่วนหนึ่งของมันยังคงเจาะเข้าไปในร่างกายของเขาที่สำคัญกว่านั้นคลื่นกระแทกที่มีอยู่ในพลังของสายเลือดของเขามีผลในการปราบปรามสายเลือดของเขาจริงๆ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาไม่ไล่ตามหลังจากถูกมีดขวางไว้ หากพลังการแทรกซึมไม่ได้รับการแก้ไข อาจเกิดปัญหาใหญ่ในการรบครั้งต่อๆไป เนื่องจากการสะสม การรวมกันของหลานและชิวๆนั้นแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาคิด แรงกว่าตอนดูพวกเขาแข่งเมื่อไม่กี่วันก่อนด้วยซ้ำ ร่างกายของหลานเซียนโหยเต็มไปด้วยรัศมีหลากสี และธาตุทั้งหกในอากาศมาบรรจบกันที่เขา ในแง่ของธาตุไฟบริสุทธิ์ เขาอาจจะด้อยกว่าฉีแทนหลงมากอย่างแน่นอน แต่ในฐานะของการแปลงร่างเทพเจ้ามังกร เขาสามารถดูดซับธาตุต่างๆเพื่อเติมเต็มตัวเองในทุกทิศทุกทาง และพลังงานมังกรที่เขาก่อนหน้านี้สูดเข้าไปในร่างกายของเขานั้นมีประสิทธิภาพ มันเป็นอาหารเสริมที่ดี ปีกมังกรกระพือปีกและหลานเซียนโหยก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าอีกครั้ง แสงหลากสีบนร่างกายของเขาหมุนวนสว่างไสวด้วยความสุขใส ในกลางอากาศ วงกลมรัศมีสีน้ำเงินเข้ม ยังคงตกลงมารอบๆสนามรบ เพื่อระงับการปรากฏตัวของธาตุไฟ การไร่รำปีศาจสวรรค์ของไปชิวๆก็เร็วขึ้นเรื่อยๆ การไร่รำปีศาจสวรรค์เปรียบเสมือนการเพิ่มพลังในการระเบิด และไม่มีใครรู้ว่ามันจะระเบิดเมื่อใด ฉีแทนหลงสูดหายใจเข้าลึกๆ มองขึ้นไปบนฟ้าและปล่อยเสียงคำรามของมังกรดังๆ เปลวไฟบนร่างของเขาลุกขึ้นทันทีช่วงเวลาต่อมา ร่างของเขาก็ทะยานขึ้นไปสูงกว่า สิบห้า เมตร ในพริบตา มีดยาวในมือของเขาก็เพิ่มขึ้นเช่นกันและความเร็วของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ด้วยการครอบครองเกาะของราชามังกรไฟ ในขณะนี้ เขาดูเหมือนยักษ์ไฟ ร่างกายทั้งหมดถูกปกคลุมไปด้วยคริสตัลสีแดงใส และรัศมีธาตุไฟขนาดใหญ่ก็เพิ่มขึ้นในทันใด การแสดงออกของหลานเซียนโหยกลายเป็นเคร่งขรึมทันทีในเวลานี้ ความสามารถของฉีเทียนหลงนั้นคล้ายคลึงกับกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ของวิญญาจารย์มนุษย์ ซึ่งครอบงำอย่างมาก ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก เช่นเดียวกับขนาดร่างกายของเขาฉีเทียนหลงไม่หยุด เขาถือดาบไว้ในมือทั้งสองข้าง แล้วยกมันขึ้นทันทีแสงดาบไฟ ขนาดมหึมาพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และฟันตรงไปในอากาศเป้าหมายของดาบนี้ไม่ใช่หลานเซียนโหยแต่เป็นไปชิวๆบนท้องฟ้า เมื่อแสงดาบเปลวไฟปรากฏขึ้น สวรรค์และโลกก็เปลี่ยนไปตามนั้น แม้แต่ลำแสงพลังมังกรในระยะไกล ก็ยังถูกบดบังด้วยแสงดาบนี้ การใช้กำลังเพื่อเอาชนะทักษะ คือกลยุทธ์ของฉีเทียนหลง ผู้นำดาวเทียนหลงบอกเขาว่าในโลกนี้อำนาจเบ็ดเสร็จคือการเอาชนะศัตรูให้ได้ด้วยความแข็งแกร่ง ตราบใดที่เขาพัฒนาการฝึกฝนและมีพลังอย่างมาก ทักษะใดๆก็ไม่สำคัญขนาดนั้น ทักษะความแข็งแกร่งไม่ต้องการทักษะสนับสนุนเลย ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเพียงพอที่จะทำลายทุกสิ่งได้ นั่นคือสิ่งที่เขาทำ ไม่ว่าเขาจะใช้ทักษะอะไร ข้าก็จะใช้กำลังเพื่อเอาชนะทักษะ และใช้ความแข็งแกร่งของข้าในการโจมตี มีความสามารถก็ป้องกันได้ ป้องกันไม่ได้ก็แพ้ ฉีเทียนหลงฟันออกไปด้วยดาบไฟ และพลังงานและจิตวิญญาณของเขาก็รวมเป็นหนึ่งเดียวในทันที แม้ว่าเขาจะยังไม่ใช่ผู้มีอำนาจระดับเทพ แต่ดาบนี้ทำให้ผู้มีอำนาจระดับเทพจำนวนมากในปัจจุบัน เปลี่ยนการแสดงออก นั่นเป็นกรณีของหวงดาวฉี แม้ว่าหวงดาวฉีจะไม่ได้อยู่ด้วยแต่เขาก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าถ้าเป็นเขา เขาคงจะไม่สามารถปิดกั้นดาบนี้ได้ ในเวลานี้หากหลานเซียนโหยพยายามต่อต้าน เขาก็จะถูกโจมตี แต่เป้าหมายของมีดนี้ก็คือไปชิวๆในอากาศ ไปชิวๆถูกแสงดาบล็อกไว้ และหลีกเลี่ยงมันเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในร่างของกายแท้วิญญาณยุทธการต่อสู้ จุดประสงค์ของดาบเล่มนี้ง่ายมาก คือเพื่อทำลายการไล่รำของเวทมนต์ของไปชิวเชียว หลานเซียนโหยปิดกั้นมีดให้กับไปชิวเชียวหรือไม่ ราวกับว่าเขาไม่เห็นมีดและเขาก็อุกอาจจากมากไปน้อย เขาได้วิ่งไปหาฉีเทียนหลงที่เพิ่งฟันดาบของเขาไป ล้อมรอบและช่วยเหลือไปชิวเชียวจะต้องได้รับการช่วยเหลือหรือไม่ เจ้าหน้าที่อาวุโสของเผ่าพันธุ์มังกรกำลังเฝ้าดูการต่อสู้ด้วยการขมวดคิ้ว เพราะในสายตาของพวกเขาพฤติกรรมของหลานเซียนอยู่ในเวลานี้ ช่างโง่เขลา แสงดาบถูกปล่อยออกมาแล้ว แล้วอะไรคือความหมายของการล้อมและการช่วยเหลือที่สำคัญกว่านั้น ฉีเทียนหลงที่ฟันดาบออกไปนี้ไม่ได้อยู่ในระดับที่หลานเซียนอยู่ไม่สามารถที่จะต่อสู้ได้ หลังจากที่เขาฟันดาบนี้ ดาบไฟก็ถูกถอนออก แม้ว่ามันจะใช้พลังงานมาก แต่เขาก็มีความแข็งแกร่งที่จะต่อสู้อีกครั้งอย่างแน่นอน และไปเซียวเซียวซึ่งถูกหลานเซียนอยู่ทอดทิ้ง จะสามารถปิดกั้นดาบระดับเทพนั้นได้หรือไม่ เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรที่จะใช้ช่วงเวลาถัดไป ปรมาจารย์มังกรระดับเทพทั้งหมดรวมถึงอัศวินมังกร สิบแปด คน เต็มไปด้วยความตกใจ เป็นไปได้ยังไง เป็นไปได้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในพริบตา เมื่อแสงดาบที่น่าตกตะลึง แสงดาบที่น่าตกตะลึงเกือบจะกระทบกับการไล่รำของไปเซียวเชียว ทุกคนรู้สึกเหมือนทุกอย่างเบลอต่อหน้าต่อตา ในเวลาเดียวกันแสงดาบขนาดใหญ่บนท้องฟ้า ก็พลิกกลับตกลงมาจากท้องฟ้าด้วยแรงผลักดันอันทรงพลัง และมุ่งหน้าตรงไปยังฉีเทียนหลง นี่คือความหมายที่แท้จริงของการพลิกกลับจักรวาลและย้อนกลับหยินและหยาง แม้ว่าไปเซียวเซียวจะยังคงไม่สามารถแสดงพลังของการพลิกกลับจักรวาลและการย้อนกลับหยินและหยางได้อย่างเต็มที่ แต่เธอก็สะสมพลังมาเป็นเวลานาน ซึ่งเพียงพอที่จะพลิกกลับโลก สถานการณ์ในการต่อสู้พลิกกลับทันที ฉีเทียนหลงตกใจ และโกรธเมื่อพบว่าหลานเซียนโหยโจมตีเขาด้วยพละกำลังทั้งหมดของเขา และดาบที่เขาฟันด้วยกำลังทั้งหมดของเขาก็กลับมาเช่นกัน เขาไม่ได้ถือว่าการโจมตีของหลานเป็นภัยคุกคาม แต่เขารู้ดีว่าดาบที่เขาฟันด้วยกำลังทั้งหมดของเขานั้น ทรงพลังเพียงใดแม้ว่าเขาจะเดาได้ว่าไปชิวเชียวมีความสามารถในการควบคุมสนามรบ แต่เขาไม่คาดคิดว่าเธอจะทำได้ และตอบโต้เขาด้วยวิธีนี้ แต่ทว่าฉีเทียนหลงสมควรที่จะเป็นศิษย์เอกของผู้นำดาวเทียนหลง แม้ในเวลานี้ เขาก็ไม่ได้ตื่นตระหนกเลย ดาบยาวในมือของเขาถูกดึงออกมา แต่แทนที่จะโจมตีหลานเซียนโหยกลับฟันขึ้นไปในอากาศทันใดนั้นเปลวไฟขนาดใหญ่ควบแน่น ด้วยแสงดาบและแรงดูดอันทรงพลังก็ดึงหลานเซียนโหยที่กำลังพุ่งเข้ามาหาเขาและบินออกไปในแนวทะแยงมุม เขากำลังจะบินไปยังตำแหน่งที่มีแสงดาบตกลงมาจากท้องฟ้า เมื่อเห็นดาบนี้ สมาชิกกลุ่มมังกรบางคนก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้อง การต่อสู้ครั้งนี้ดูเหมือนภายนอกไม่เข้มข้นนัก แต่เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะมาจากความร่วมมือและการปรับตัวของหลานเซียนโหยและไปชิวเชียว หรือจากความแข็งแกร่งอันแข็งแกร่งที่แสดงโดยฉีแทนหลง เกมนี้เทียบไม่ได้กับเกมก่อนหน้านี้ใดๆในสถานการณ์นี้ ฉีเทียนหลงโดยไม่คาดคิดที่จะสามารถเกิดขึ้นได้เช่นนี้ วิธีการตอบสนองคือคุณสมบัติที่ดีเยี่ยม ด้วยการใช้ความแข็งแกร่งอันทรงพลังของเขา เขาจึงยืนกรานที่จะใช้หลานเซียนโหยเพื่อต่อต้านไปเซียวเชียวและไปเซียวเชียวเพิ่งใช้ทักษะของเธอและเธอไม่สามารถช่วยหลานเซียนโหยได้ในเวลานี้อย่างแน่นอน เมื่อหลานเซียนโหยถูกโจมตีด้วยดาบผลลัพธ์ของเกมนี้ก็คงจะถูกตัดสิน เป็นเรื่องยากมากสำหรับหลานเซียนโหยที่จะต้านทานแรงดูดอันทรงพลังของกระแสวังวนเปลวไฟ เขาไม่คาดคิดว่าฉีเทียนหลงจะใช้วิธีการดังกล่าวภายใต้สถานการณ์ทางอารมณ์เช่นนี้ ในเวลานี้หลานเซียนโหยวไม่ได้ตื่นตระหนก ในทางกลับกันเขาได้ทำการกระทำที่ทำให้ทุกคนงุนงง ร่างใหญ่ของเขาหดตัวลงทันทีและกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง เมื่อเขากลายร่างเป็นมนุษย์ร่างกายของเขาก็เล็กลงดังนั้นความเร็วที่เขาถูกดูดก็จะเร็วขึ้นทันที ฉีเทียนหลงขมวดคิ้วเล็กน้อย ข้อได้เปรียบเพียงอย่างเดียวของหลานเซียนโหยวที่ทำเช่นนี้ ก็คือเมื่อเขาถูกโจมตีพลังที่เหลือของดาบจะส่งผลต่อฉีเทียนหลง แต่ประเด็นคืออะไรในเวลานี้ แสงดาบในอากาศกำลังเข้าใกล้หลานเซียนโหยวโดยมีความเร็วที่ทรงพลังอย่างยิ่ง กระแสวังวนเปลวไฟไม่เพียงแต่มีความสามารถในการดูดเท่านั้น แต่ยังมีพลังป้องกันที่แข็งแกร่งอีกด้วย ไม่เพียงแต่สามารถใช้ความร้อนในการโจมตีหลานเซียนโหยวเท่านั้น แต่ยังสามารถช่วยฉีเทียนหลงป้องกันการโจมตีส่วนใหญ่ได้อีกด้วย แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าในขณะนี้ภาพแปลกๆก็ปรากฏขึ้น จู่ๆร่างที่มีสีสันก็ฉายแววและปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆด้านหลังฉีเทียนหลง ต่อหน้าฉีเทียนหลงหลาน ซึ่งกลายร่างเป็นมนุษย์และดึงดูดความสนใจของเขาเป็นเหมือนฟองสบู่ได้หายไปทันทีที่แสงดาบเข้ามาใกล้ ในขณะนั้นฉีเทียนหลงยังมีภาพลวงตาว่าหลานถูกเช็ดออกด้วยมีดของเขาเองและหัวใจของเขาก็เต้นไม่เป็นจังหวะ เขาต้องการเอาชนะในการแข่งขันนี้แต่เขาไม่เคยคิดที่จะทำลายหลาน เขาต้องการแต่งงานกับหลานในฐานะภรรยาของเขา แต่เมื่อเขารู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ มันก็สายเกินไปแล้วและแสงดาบก็กระทบเข้ากับกระแสวังวนเปลวไฟอย่างแรง มีเสียงระเบิดดังขึ้น คลื่นความร้อนอันน่าสะพรึงกลัวปะทุด้วยเสียงคำรามขนาดใหญ่ แม้ว่าเขาจะต่อต้านการโจมตีของตัวเองแต่ฉีเทียนหลงก็พบว่ามันยากมากที่จะเข้าไปในเปลวไฟ เขาเตรียมตัวมาเป็นเวลานานและเมื่อโลกกลับด้านมันก็มีผลเร่งความเร็ว ร่างสูง สิบห้า เมตรจมลงในทันทีหลายเมตรและเท้าของเขาก็จมลึกลงไปในดินแห้ง ภายใต้แสงไฟเกาะมังกรของราชามังกรไฟทั่วร่างกายของฉีเทียนหลงเปล่งแสงที่สุกใสเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามอย่างเต็มที่เพื่อขจัดพลังของดาบ ในขณะนี้หัวใจของฉีเทียนหลงจมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งทันที แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าหลานทำมันได้อย่างไร แต่เขาก็มีความรู้สึกในใจว่าร่างที่มีสีสันด้านหลังฉีเทียนหลงนั้นไม่ได้มีรูปร่างเหมือนมังกร แต่มีรูปร่างของมนุษย์ที่ถูกปกคลุมไปด้วยเกล็ดหลากสีสัน เมื่อแสงดาบขนาดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้า รูปร่างนั้นก็ดูเหมือนเมื่อชักธนูได้ยิงธนู โดยทั่วไปหมัดขวาจะถูกดึงกลับไป ทุกคนสามารถมองเห็นแสงไฟสีสีที่ส่องผ่านกำปั้นของเขาได้อย่างชัดเจน และแสงเจ็ดสีทั่วร่างกายของเขามาบรรจบกันที่บัดนั้น แสงดาบตกลงมา และร่างสูงของฉีเทียนหลงก็ยืนหยัดได้เต็มพลังของดาบ และคู่ต่อมาร่างนั้นซึ่งส่องแสงด้วยแสงไฟสีสีก็โจมตีที่หลังของฉีเทียนหลง มีเสียงดังเบาๆแต่ไม่มีเสียงคำราม แต่ภายใต้การจ้องมองที่ประหลาดใจของทุกคนหมัดของหลานเซียนโหยก็เจาะทะลุเกาะมังกรของราชามังกรไฟ บนหลังของฉีเทียนหลงกระทบกับร่างกายของเขาโดยตรง ร่างกายของฉีเทียนหลงลุกเป็นไฟ ในเวลาข้างหน้า เขาได้ตระหนักถึงบางสิ่งบางอย่างแล้ว ทันทีที่เกาะมังกรของราชามังกรไฟถูกโจมตีทันใดนั้นมันก็ระเบิดและกลายเป็นเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัว นับไม่ถ้วนที่สาดทุกสิ่งรอบตัวเขา หากหลานเซียนหยูยังอยู่ในร่างมังกรในเวลานี้ ร่างกายอันใหญ่โตของเขาจะต้องรับผลกระทบอย่างมาก อย่างแน่นอนแต่ในร่างมนุษย์พื้นที่รับน้ำหนักของเขานั้นเล็กกว่ามาก แสงหลากสีระเบิดออกมาปิดกั้นที่ส่วนส่วนใหญ่ของเกาะมังกรของราชามังกรไฟ และหมัดของเขาก็กระทบกับเสื้อของฉีเทียนหลงอย่างแรง ลำตัวบินกับหัวกระพือปีกและดีดตัวไปด้านหลัง คู่ต่อมาดาบยาวในมือของฉีเทียนหลงก็ฟันกลับแล้ว ถ้าเขาผ่านไปคู่หนึ่งเขาจะโจมตีด้วยแสงของดาบ แต่ในขณะที่ดาบถูกฟาด เสียงคำรามต่ำก็ระเบิดในร่างกายของฉีเทียนหลง คลื่นสายฟ้าสีสีพุ่งออกมาจากเสื้อของเขา กลายเป็นสายฟ้า หลุมเลือดขนาดใหญ่ระเบิดโดยตรงจากหลังของเขาและกระดูกสันหลังที่หักและกล้ามเนื้อที่คล้ายกัน สามารถมองเห็นได้ชัดเจนภายใน เสียงคำรามที่รุนแรงด้วยร่างใหญ่โตของฉีเทียนหลง ก็หดตัวลงอย่างรวดเร็วและกลับสู่ร่างมนุษย์ดั้งเดิม มีดยาวในมือของเขาพยุงพื้นเพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองล้ม แต่ทุกคนก็เห็นว่าหมัดนั้นทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ว ใครจะคิดว่าในการเผชิญหน้าสูงสุดครั้งนี้จะเป็นหลานเซียนโหยวและไปชิวเชียวที่ได้เปรียบและทำร้ายคู่ต่อสู้อย่างรุนแรง แม้แต่ในหมู่อัศวินมังกรก็ไม่มีใครคาดคิดว่าพวกเขาจะชนะ เพราะอัศวินมังกรทุกคนรู้ดีว่าฉีเทียนหลงคือใคร ในฐานะศิษย์เอกของผู้นำดาวเทียนหลง เขาสามารถขึ้นสู่ระดับเทพเมื่อนานมาแล้ว แต่เขาไม่ได้ทำเพียงเพราะว่าเขาต้องการที่จะเป็นแชมป์ในการแข่งขันมังกรพังงาด ไม่ว่าจะเป็นการไล่รำเวทมนต์ของไปชิวเชียวที่พลิกจักรวาลหรือการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดของหลานเซียนโหยที่สร้างความสับสนให้กับของจริงหรือของปลอม เรียกได้ว่าอัศจรรย์เลยก็ว่าได้ เปลี่ยนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้และทำร้ายจีเทียนหลงอย่างรุนแรง การแสดงออกของฉีเทียนหลงในเวลานี้เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เขาเงยหน้าขึ้นมองหลานเซียนโหยที่บินขึ้นไปในอากาศอีกครั้งและรวมเข้ากับไปเซียวเซียวเลือดยังคงไหลออกมาจากมุมปากของเขาในขณะนี้ขึ้นกระแทกเทพเจ้ามังกรที่เกิดจากสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ทำลายล้างที่หลานเซียนโหยสร้างขึ้นได้เข้าไปโจมตีร่างกายของเขากำลังโหมกระหน่ำอย่างบ้าคลั่งทำลายทุกสิ่งในร่างกายของเขา ภายใต้สถานการณ์ปกติแม้แต่การโจมตีที่เตรียมไว้ก็ไม่สามารถทำร้ายฉีเทียนหลงอย่างหนักได้แต่นั่นคือการโจมตีที่เกิดขึ้น หลังจากที่เขาทนต่อการโจมตีด้วยดาบเต็มกำลังจากตัวเขาเอง และเวลาที่เขาเลือกคือช่วงเวลาที่เขาอ่อนแอที่สุดฉีเทียนหลงรู้ว่าที่เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่เพราะความแข็งแกร่งที่สูญเสียไป แต่เป็นเพราะความประเมินคู่ต่อสู้ต่ำเกินไปและการคำนวณทางจิตใจ แต่ไม่ได้ตั้งใจไม่ว่าจะเป็นหลานหรือชิวเชียวความสามารถที่พวกเขาใช้ในการต่อสู้ในปัจจุบันกับเขายังไม่เคยถูกนำมาใช้ด้วยเหตุนี้เขาจึงตกหลุมพรางอาจารย์ ทักษะนั้นไร้ประโยชน์จริงๆงั้นเหรอแต่ทำไมข้าต้องพ่ายแพ้ให้กับทักษะเหล่านั้น ไม่ข้าไม่สามารถที่จะแพ้ได้ข้าคือมังกรที่จะสืบทอดบัลลังก์แห่งดาวเทนหลงในอนาคตข้าจะแพ้เกมนี้ได้อย่างไร หากข้าแพ้ข้าจะกลายเป็นทาสของเธอและเมื่อสิ่งนั้นเกิดขึ้น เราจะมีศักดิ์ศรีเป็นอัศวินมังกรได้อย่างไร จะมาเป็นผู้ควบคุมเผ่าพันธุ์มังกรในอนาคตได้หรือไม่ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ดวงตาของฉีแทนหลงก็สว่างขึ้น และลุกไหม้ไปรอบๆตัวของเขาเปลวไฟที่ไม่เสถียรนั้นไม่ได้เป็นสีแดงทองอีกต่อไปจริงๆแล้วเปลวไฟเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดในทันทีกลายเป็นเปลวไฟสีแดงเลือดและร่างกายของเขาก็สมบูรณ์เช่นกันกลายเป็นสีเลือด นี่คือวิชาระเบิดมังกรโลหิตผู้นำคนที่สองอยู่บนเสาแสงพลังมังกรกล่าวด้วยความประหลาดใจ ในเวลาเดียวกันเขายังมองไปที่ผู้นำดาวเทนหลงที่มืดมนอยู่ข้างๆเขาด้วยอัศวินมังกรทุกคนรู้ดีว่าวิธีการระเบิดร่างมังกรโลหิตหมายถึงอะไรนี่คือวิธีการลับของเผ่าพันธุ์มังกร มีเพียงเผ่าพันธุ์มังกรที่แข็งแกร่งที่สุดเท่านั้นที่มีโอกาสได้รับการสอนแบบนี้แต่นี่เป็นทางเลือกสุดท้ายด้วยความแข็งแกร่งของฉีเทียนหลงเดิมทีเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเรียนรู้เทคนิคการระเบิดมังกรโลหิตเป็นเพราะเขาเป็นลูกศิษย์ของผู้นำดาวเทียนหลงที่เขาสามารถเรียนรู้ได้
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ